และวันนี้นะคะวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน Zap PonFai นะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์ซอยจุฬาสิบสอง นั่นเองค่ะ มองจากกล้องขนาดนี้คือแบบรู้เลยว่าแบบอร่อยขนาดไหน กุ้งคือแบบใหญ่มากจริงไม่ใช่วิญญาณ ดีมากกรอบมากฉ่ำมากทุกคน เอาให้หมดในคำเดียวไปเลยค่ะ อร่อยจะบักเลยทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว รายการที่พาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันค่ะ และวันนี้นะคะวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้าน Zap PonFai นะคะ ตั้งอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์ซอยจุฬาสิบสอง นั่นเองค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าแบบเฮ้ยยำเนี่ยเด็ดมากๆแซ่บสมชื่อมากๆ แล้วรีวิวเนี่ยคือเขาก็บอกว่าแบบเฮ้ยมันนัวมันแซ่บของสดให้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็มีแบบว่าเมนูแบบอื่นๆอีกมากมายเลยนะ คือวินเนี่ยแบบไปอ่านรีวิวอ่านอะไรมา เฮ้ยคือแบบหิวแบบหิวตามแล้วก็แบบน้ำลายสอแล้วนะคะทุกคน จะแซ่บแค่ไหนเนี่ยตามวินไปดูกันดีกว่าค่ะ ร้าน Zap PonFai ตั้งอยู่ที่โครงการสวนหลวงสแควร์ค่ะ เดินทางจากถนนบรรทัดทอง ให้เลี้ยวขวาที่ซอยจุฬาสิบสอง เข้าซอยมาประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะเจอโครงการอยู่ทางด้านขวามือเลยค่ะ และเมนูของร้าน Zap PonFai ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแบบน่ากินมากๆ คืออยากให้แบบทีมงานทำแบบเอฟเฟกต์ตาแบบแสงออกมากเลย เพราะแบบคือนั่งเฉยๆอ่ะ คือแบบกลิ่นมันแบบว่าตีขึ้นมาทุกคนแล้วคือแบบหน้าตาเขาคือน่ากินมาก คือแบบมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าแบบเฮ้ยคือยังไงวัตถุดิบเขาดูแบบสดสดทุกอย่างเลย ไม่อยากพูดเยอะแล้ว เริ่มเลยดีกว่านี่ขอ ขอเป็นเมนูแรกนะคะ ก็เมนูนี้เนี่ยจะชื่อยำปูทะเลไข่ดองนะคะ ทุกคนคือน่ากินมากคือแบบไข่ดองเขาคือส้มมากอะสีคือสดมากทุกคน แล้วก็เมนูที่สองของเรานะคะ ก็คือยำกุ้งสดนั่นเอง แล้วก็จะมีแบบว่าไหลบัวเพิ่มมาด้วย แล้วก็เมนูที่สามอันนี้จะคือยำแซลมอนคือแบบว่า I love แซลมอน I love ปลาส้มมากๆทุกคน ดูดิว่าสีเขาสดขนาดไหน แล้วอันนี้คือที่พิเศษเนี่ยคือวินเพิ่มเป็นไข่แดงเค็มมาด้วยนะคะทุกคนเมนูนี้ก็คือแบบสีส้มทั้งจานเลย แล้วก็เมนูสุดท้ายของเราก็คือแบบว่าตัดแบบเผื่อแบบเออเผ็ดไปอะไรเงี้ย ก็เป็นคอหมูทอดนั่นเองค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีแบบว่ากระเทียมเจียวมาด้วยคู่กับน้ำจิ้มของเรานั่นเอง เริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่เมนูแรก <sighs> คือแบบรู้เลยนะว่าแบบชอบปูไข่ดองมากแค่ไหนอะ เห็นไหมคือยังไง คือน่ากินละหนึ่ง คือเขาก็จะแบบว่า เออ มีปู ดูดิว่ามันแบบว่าสีส้มมากแค่ไหนอะวินขอชิมเป็นแบบว่าตัวน้ำยำก่อนดีกว่า ก็คือจะบอกว่าน้ำยำของที่นี่เนี่ยวินจะใส่แบบว่าปลาร้าทุกเมนูเลยนะ เพราะว่าแบบสาวน่ารักอย่างเราคือชอบปลาร้าไง เริ่มเลย โอ้ยมันนัวมันจึ้งมากแม่ คือแบบว่า อันเนี้ยตัวเนี้ยคือจะรู้สึกถึงความแบบว่า เข้มข้น มันจะมีความนัวขึ้นมาแต่ว่า อันนี้จะรู้สึกถึงความแบบว่าเค็มของปลาร้าติดขึ้นมานิดนึง แต่คือแซ่บนะ สิ่งที่เรารอคอยก็ นี่ล้างมือแล้วนะคะทุกคน ดูดิ คือมือสั่นแล้วอะดูดิ เฮ้ย สีมันจะต้องสดขนาดนี้ไหม คือคนนอกอะถ้ามองเข้ามาก็คือนกผีเข้า คือแบบ อร่อยมาก คือจะแบบรีวิวว่ากินเข้าไปอะคือมันจะรู้สึกถึงความแบบนุ่มอะทุกคน แล้วก็ไม่เป็นวิญญาณนะคะร้านเนี้ยแบบว่าเต็มเต็มคำแบบเน้นๆคำเลยทุกคน ทุกคนค่ะ แล้วเมนูนี้เนี่ยคือเขายังไม่หมดนะ คือเขาก็จะมีแบบว่าปูม้ามาให้เยอะมาก ซึ่งแบบคือที่สังเกตนะปูทุกชิ้นอะคือติดติดตัวแบบตัวไข่มาหมดเลยอะทุกคนมันไม่ได้หาง่ายๆนะร้านที่มันจะมีปูไข่ที่ติดมากับปูทุกทุกอันทุกชิ้นขนาดเนี้ย ก็คือทุกคนวินอยากจะแบบดึงออกมาไงดึงให้แบบเออกินน่ารักน่ารักแต่เป็นไงล่ะ เละไม่เป็นไร มองมองจากกล้องขนาดนี้คือแบบรู้เลยว่าแบบอร่อยขนาดไหนปูไข่ดองเมื่อกี้รีวิวไปแล้วนะว่าเนื้อแน่นเนื้อเน้นเต็มคำไม่เป็นวิญญาณอร่อยบวกกับด้วยความแบบเป็นกระดองที่เขาจะติดน้ำยำอยู่แล้วพอกินแบบอ๋อซูดเข้าไปด้วยกันคือสุดยอดที่สุดเลิศเลออันดับหนึ่งนะคะส่วนตัวปูม้าเขาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าติดไข่ดองติดตัวปูไข่ทุกตัวเลยแล้วพอกินเข้าไปคือเนื้อเขาจะฉ่ำมากเนื้อเน้นเต็มคำและส่วนตัวน้ำยำเขาเดี๋ยววินรู้สึกว่าโอเคคือวินอะสั่งเผ็ดน้อยทุกคนแต่ว่าก็มีความรสชาติแบบเฮ้ยขึ้นมานะดีแต่ว่ารสชาติตัวน้ำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวปูไข่ดองเขาผ่านการดองมาแล้วพอผสมกันอะเออตัวน้ำยำมันอาจจะมีความแบบว่าเข้มข้นแล้วก็มีความเค็มๆนิดนึงแต่ว่าโดยรวมคือดีมากทุกคน มาต่อกันที่เมนูที่สองของเราแบลทำไมมาต่อกันที่เมนูที่สองของเรานะคะนั่นก็คือยำกุ้งสดนั่นเองค่ะคืออันนี้ก็มองจากดาวอังคารก็รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมกุ้งตัวใหญ่จังแล้วก็ที่พิเศษของเขานะคะทุกคนนั่นก็คือแบบว่าเออไม่ต้องสั่งแบบไหลบัวเพิ่มเลยอะคือเขามีให้แบบยำมาให้อยู่แล้วทุกคนนี่เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนว่ากุ้งเนี่ยตัวใหญ่มากทุกคนทุกคนคะวินขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะแบบว่าคนแบบเรามันกินแบบช้อนส้อมมันไม่ค่อยแบบถนัดเท่าไหร่อ่ะ นี่เลยทุกคนเฮ้ย กุ้งคือแบบใหญ่มากจริงไม่ใช่วิญญาณ อร่อยมากทุกคนคืออยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเฮ้ยมันอร่อยแค่ไหนก็ acting แหละแต่คือมันคือ acting จากแบบหัวใจโอเคปะขอชิมน้ำยำก่อนนะคะทุกคน อืมน้ำยำเนี่ยคือจะเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะแล้วก็สิ่งที่พิเศษของเราก็คือไหลบัวนั่นเองคือแบบว่าไหลบัวเขาแบบชิ้นใหญ่แบบทุกชิ้นจริงๆเลยนะคนแบบเราอะคือแบบจะกินธรรมดาไม่ได้ไงมันก็ต้องกินแบบหลายๆชิ้นพร้อมๆกัน อยากให้พี่ทีมงานทำเอฟเฟกต์ไฟพ่นออกจากปากทำตามคอนเซปต์ร้านไงร้านเขาชื่ออะไรแซ่บพ่นไฟก็ ทำหน่อย ทุกคนค่ะรสชาติเนี่ยก็คือตัวน้ำยำอ่ะก็คือจะเหมือนสองตัวนี้เลยนะคะก็มันก็จะมีความแบบว่าเออเค็มๆเล็กน้อยขึ้นมาแต่ว่ามันนัวมากนัวปลาร้ามากส่วนกุ้งก็คือไม่ต้องพูดถึงเห็นท่าแบบสะบัดเลยเมื่อกี้ก็คือรู้แล้วว่ามันต้องแบบเด็ดดวงทะลวงมากแค่ไหนคือกุ้งเขาคือแบบเนื้อแน่นมากทุกคนแล้วก็สดมากทุกคนไม่ไม่มีกลิ่นคาวเลยส่วนไหลบัวก็คือไม่ต้องพูดถึงกินเข้าไปแบบคำเดียวหลายชิ้นขนาดนี้ดีมากกรอบมากฉ่ำมากทุกคนแต่ตอนเนี้ยคือเริ่มแบบปากจะพ่นไฟได้จริงๆแล้วเริ่มเริ่มเผ็ดแล้วแล้วก็จะไปอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมานะคะนั่นคือคอหมูทอดนั่นเองก็คิดว่าน่าจะช่วยดับเผ็ดได้นิดนึงข้างบนก็จะมีอ่ากระเทียมเจียวนะคะทุกคนแล้วคือแบบ ชิ้นใหญ่มาก จิ้มกับน้ำจิ้มเลยอะแต่ถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มก็ไม่รู้จะแบบดับเผ็ดได้ไหมนะ แต่ว่าก็กินเถอะ ทุกคน จะบอกว่าวินอะ ไม่ชอบกินกระเทียมเจียว แต่พอกินข้าวกับคอหมูทอดแล้วก็น้ำจิ้มคือแบบดื้อมาก เพราะว่าแบบคอหมูทอดเขาคือแบบเคี้ยวง่าย ไม่ได้แบบเหนียวเหมือนหนังวินอะไรเงี้ยเออล้อเล่น คือตัวคอหมูทอดคือแบบกำลังดี แล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มคือมันเออมันก็แบบช่วยทำให้รสชาติมันแบบดียิ่งขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ที่สุด แต่ว่าถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ชอบกินกับน้ำจิ้มนะคะ ก็ก็กินเปล่าๆได้เลยหรือว่าเราจะกินกับน้ำยำก็ได้จิ้มไปเลยทุกคน เฮ้ย เออว่ะเฮ้ยจิ้มแบบนี้มันดีนะ จิ้มกับ น้ำยำคือดือมาก ใครชอบแบบไหนก็จิ้มตามใจได้เลย มาต่อกันที่เมนูที่สี่ของเรานะคะ นั่นก็คือ ยำแซลมอนไข่กุ้งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็เพิ่มไข่แดงเค็มมาคือแบบเฮ้ยสีส้มเต็มไปหมดเลย โอเค น้ำยำเหมือนกันหมด เรามาชิมแซลมอนดีกว่า เฮ้ยไหนๆก็สีส้มหมดแล้ว ก็กินรวมไปเลยทุกคน ในนี้นะคะก็มีแซลมอน แล้วก็มีไข่กุ้ง แล้วก็ไข่แดงเค็มนะคะ ทุกคนก็เอาให้หมดในคำเดียวไปเลยค่ะ อร่อยจะบัดเลยทุกคน ตา พอกินแบบพอกินเข้าไปรวมกันแล้วคือมัน มันนัวมันแบบมันมันกรึบๆแบบดีมาก คือแบบว่าเออน้ำยำเขาเนี่ยก็จะมีความแบบมันก็จะเหมือนไอ้สองตัวที่เราทานไปก็จะมีความเออนัวนัวของปลาร้าเค็มๆนิดๆแบบเหมือนกันนะคะทุกคนส่วนตัวแซลมอนเนี่ยคือสดคือดีคือแบบเฮ้ยแค่สีก็รู้แล้วแต่พอกินเข้าไปคือแบบ บรรลุเลยอะคือคือไปแล้วอะคืออร่อยมาก ส่วนไข่กุ้งก็คือมันก็เหมือนแบบเออก็เหมือนทั่วไปแต่พอแบบเขาแบบใส่มาให้เราในยำอะไรเงี้ยคือมันพิเศษไงคือแบบพอกินเข้าไปมันก็เฮ้ยกรึบกรึบกรุบกรุบรสชาติน้ำยำก็คลุ้งดีมากส่วนตัวไข่แดงเค็มก็คือลูกใหญ่ชอบมันแบบว่าเออพอกินรวมกันเข้าไปคือมันนัวมันมันมันแบบ เออดีมากอะทุกคน เห็นไหมว่าชอบจริงๆ ก็สรุปรสชาติโดยรวมที่วินทานไปนะคะ ของร้านยำแซ่บพ่นไฟเนี่ยคือแบบตัวรสชาติยำอ่ะคือมันมันมันโอเคมากเลยนะ คือด้วยความแบบน้ำยำเขารสชาติมันก็จะแบบเออที่วินกินมามันก็ค่อนข้างแบบจะแตกจากจากแบบร้านอื่นนิดนึงนะ เพราะว่าร้านเนี้ยเขาอาจจะมีความแบบเออรสชาติแบบเค็มๆนำขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีแบบเออเผ็ดตามมาส่วนวัตถุดิบเขาก็คือแบบชื่นชมจริงๆว่าแบบเฮ้ยสดแบบสดทุกอย่างเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เขาให้มาอย่างปูไข่ดองเนี้ยคือแบบสดมากกินไปคือไม่คาวเลย แล้วก็กุ้งสดแซลมอนเหมือนกันสดทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็วัตถุดิบที่เขาให้มาคือให้มาเยอะเลยนะ ให้มาเยอะสมแบบสมกับราคาอะไรอย่างนี้มาก ส่วนคอหมูทอดคือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าชิ้นใหญ่ แล้วก็มีน้ำจิ้มแล้วก็คือแบบสามารถกินคู่กับน้ำยำได้ด้วยคือเข้าหมดเลยนะคะทุกคน คือแบบถ้าใครเนี่ยชอบเมนูยำหรือเมนูอะไรที่วินทานไปเนี่ยก็สามารถมาทานได้ที่ร้านแซ่บพ่นไฟ ซอยจุฬาสิบสอง โครงการสวนหลวงสแควร์นะคะทุกคน และวันนี้เนี่ยก็หมดเวลาของวินนี่แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการ ทางช่อง RUSH Stories ได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ